การกินนับเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่ดำรงอยู่ในวิถีชีวิต ดังเช่นที่จังหวัดนครราชสีมา มีการผลิตเส้นหมี่ในหลากหลายอำเภอเพื่อการบริโภค แต่น่าเสียดายที่นับวันจะค่อยๆทยอยหายไป อย่างไรก็ตามที่อำเภอโชคชัย หมี่กระโทกยังคงอยู่และยังผลิตด้วยกรรมวิธีแบบดั้งเดิม ที่แทบจะทุกขั้นตอนเกิดจากการทำด้วยมือค่ะ หมี่กระโทก เส้นหมี่ที่ผลิตจากข้าวเจ้าชนิดแข็งอย่างเช่นพันธุ์สาวไห้ ที่แม้เนื้อข้าวเจ้าจะแข็งหากหุงเพื่อรับประทาน แต่เมื่อนำมาเป็นเส้นหมี่แล้ว จะได้เส้นที่มีความอร่อยนุ่ม เพราะทำจากข้าวไม่มีแป้งมันเจือปนค่ะ ขั้นตอนการทำหมี่กระโทก เริ่มจากโม่แป้งที่ได้จากข้าวสารเก่า เพราะทำให้เส้นหมี่มีลักษณะเหนียวนุ่ม ทิ้งไว้1คืน จากนั้นจึงนำแป้งที่มีความเหนียวพอประมาณมาเทแล้วเกลี่ยเป็นแผ่นบางๆ บนหม้อนึ่งที่ขึงผ้า ลักษณะคล้ายการทำข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ จากนั้นนำแป้งที่ทำการนึ่งแล้วลงจากเตานึ่ง วางลงบนแผงไม้ไผ่ แล้วนำออกไปตากแดด เมื่อได้หมี่ที่ตากแดดพอหมาดไม่ต้องแห้งจนแข็งแล้ว ทำการเก็บนำมาวางเรียงซ้อนกัน ทาด้วยน้ำมันเพื่อให้เส้นมีความเหนียวนุ่ม ไม่ติดกันเป็นก้อน อีกด้านใช้น้ำเปล่าลูบขอบแผ่นหมี่เพื่อให้ขอบนุ่ม แล้วใช้ผ้าปิดทิ้งไว้อีกครั้งประมาณ 30 นาที จึงทำการซอยเป็นเส้นเล็กๆ ก็จะได้หมี่สดนำมารับประทานได้เลยค่ะ ปฏิเสธไม่ได้ว่า รากวัฒนธรรมการกินคือแก่นของผู้คนในทุกๆพื้นที่ ซึ่งเป็นมนต์เสน่ห์ที่มีลักษณะเฉพาะตัว ที่หากมีโอกาสมาชมงาน Thailand Biennale Korat 2021 ที่จะจัดขึ้นในปี 2564 นี้ ก็ไม่ควรพลาดที่จะมาชิมหมี่กระโทก หมี่เส้นสดของดีเมืองโคราชกันนะคะ